ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเตาแกลบ ที่แปรรูปเป็นแกลบนะฮะเป็นแกลบห่ออีกแล้วเตาแกลบที่แปรรูปเป็นแก๊สแค่คิดต้นคลิปก็ผิดแล้วไม่เป็นไร ก็จะมี ที่รองตะแกรงนะแล้วก็ใส่ตะแกรงลงไปนะฮะ ใส่แกลบลงไป
ลองตกนะ
หกไม่เป็นไรครับ หกไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
เอาละเนี่ยเราใส่แกลบลงไปแล้วก็อัดลงไปหน่อยหนึ่ง นะฮะเราก็จุดนะครับผมจะเลือกใช้ทิชชู่แล้วก็น้ำมันพืชนะฮะเพราะว่า ผมไม่มีวัสดุอย่างอื่นนะฮะตอนนี้ แล้วก็สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ที่จะทำให้แกลบติดนะฮะคือสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะฮะคือตัวนี้นะฮะ พัดลมหอยโข่งนะทุกคนนะในราคา120 บาทพร้อมอะแดปเตอร์ตัวนี้นะ แต่กล้องเห็นชัดใช่ไหมครับ
เห็นเขียว
เราก็จะเอาเข้าไปในท่อลมตรงนี้นะแล้วเราก็เปิดนะครับเราเสียบปลั๊กแล้วเราก็เปิด ช่วงแรกๆนี้อาจจะเปิดแรงหน่อยเพราะว่าเราใช้ลมเยอะหน่อยเพราะว่าแกลบเขาเต็มถังใช่ไหมพอแกลบเต็มถังเนี่ย ลมเขาจะดันขึ้นยากหน่อยนะฮะแต่ในพอเราพอไปนานๆเนี่ยแกลบเขาลดลงลมเขาก็จะแรงขึ้นแก๊สมันก็จะแรงขึ้นนั่นเอง นี่เป็นการแปรรูปจากแก๊สเป็นแกลบนะครับเดี๋ยวรอให้แกลบติดแป๊บนึงนะฮะ แกลบเริ่มจะติดนะฮะแต่ติดยังไม่เยอะนะเดี๋ยวผมจะปิดฝาเลยนะ เนี่ยนะฮะผลลัพธ์ที่ได้เริ่มมีไฟอ่อนๆเป็นแก๊สอ่อนๆเดี๋ยวตากล้องลูกเข้ามาดูใกล้หน่อยลูกเห็นไหมเห็นเปลวไฟไหมฮะ เปลวไฟที่เกิดขึ้นมาจากแก๊สนะครับเริ่มมีแก๊สขึ้นมาเราก็วางตรงนี้ลงไปนะฮะ ถ้าเราต้องการให้ไฟแรงกว่านี้นะฮะเราสามารถเบาหรือเร่งแก๊สได้ที่พัดลมตัวนี้นะฮะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำกับข้าวเสร็จไหมด้วยแกลบแค่ถังสีถังนี้นะฮะในงบประมาณ170 บาทนะครับแปรรูปจากแกลบเป็นแก๊สนะครับทุกคน ไฟมาร้อนนะลูกระวังนะ คือตอนนี้ไฟเรานะครับ เป็นแก๊สเต็มที่แล้วนะทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าไฟมันแรงเกินไปนะเดี๋ยวผมจะเบาหน่อยวิธีการเบาก็คือเบาพัดลมตัวนี้ลงนะครับเราจะเบาแก๊สลงหน่อยหนึ่งนะฮะ เนี่ยนะฮะเราจะเบาลงที่ตรงนี้เราสามารถเร่งแก๊สแล้วก็เบาแก๊สได้เหมือนกับเตาแก๊สทั่วไปเลยปกติเลยนะฮะทุกคนนะ ตอนนี้ที่เห็นเปลวไฟมันกระจายออกไปทั่วนะเพราะว่าเราเจาะฝาถังสีเยอะเยอะเกินไปเจาะรูมันเยอะเกินไปนะครับไฟมันก็เลยออกหลายทิศทางนะฮะ
มีไฟสีเขียวด้วย
ตอนนี้น้ำเดือดมากเดี๋ยวตากล้องขอดูน้ำเดือดหน่อยลูก เดี๋ยวก็ใส่ เครื่องปรุงอาหารได้เลยนะฮะก็จะเป็นพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดทั่วไปเครื่องต้มยำทั่วไปนะฮะ ทุกคนดูไฟนะครับตอนนี้ไฟแบบลุกดีมากเลยโอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้ร้อนมากแล้วก็น้ำเดือดเดือดแรงมากนะทุกคนนะ จากการแปรรูปจากแกลบเป็นแก๊สนะฮะไม่ใช่แปรรูปจากแก๊สเป็นแกลบเหมือนพูดตัวแรงนะพูดไปพูดมาลิ้นพันนะบางทีนะ พูดไปพูดมานี่ลิ้นพัน เดี๋ยวก็แกลบเดี๋ยวก็แกลบ <laughs> เอาละครับทุกคนเนี่ยไฟเราลุกได้ดีมากๆเลยถือว่าเรา เดินมาถูกทางประสบความสำเร็จนะฮะด้วยการทำเตา แปรรูปแกลบให้เป็นแก๊สนะฮะด้วยงบประมาณแค่170 บาทเท่านั้นนะครับ ทุกคน ผมต้องการลงพื้นฐานให้แบบว่าต่ำที่สุดนะครับ ประหยัดที่สุดแล้วก็ได้ผลดีที่สุดนะฮะ เดี๋ยวจากกล้องเดินมาดูแก๊สฝั่งนี้ลมมันมาฝั่งนี้เดินวนดูเลยลูกเดินวนดูดิเห็นไหม ไฟมันลุกแบบสุดยอดมากอย่าใกล้มากเดี๋ยวไฟไหม้โทรศัพท์ลูก
ไม่ได้ ไปไม่ได้
เห็นไหมไฟแก๊สมันขึ้นมาแบบท่วมตัวเลยนะฮะตอนนี้คือน้ำเดือดดีมากเลยนะทุกคนนะเดี๋ยว ต่อจากนี้เราจะใส่เนื้อปลานะฮะเราจะใส่เนื้อปลาลงไปนะเราสามารถประกอบอาหารได้ตามปกติเลยนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะ กับการใช้ถัง แปรรูปแกลบเป็นแก๊สนะฮะ ไฟลุกดีมากเลยนะทุกคนนะโอ้โห
โอ้ลูกเดียวรอบ
ท่วมเลยแก๊สมันขึ้นแรงตอนนี้เพราะว่าแกลบมันเหลือน้อยพอแกลบเหลือน้อยเนี่ยลมเขาก็จะ ผ่านได้สะดวกผ่านแกลบได้สะดวกมันก็เลยกลายเป็นว่าแก๊สมันแรงนะฮะตอนนี้ สุดยอดกับการทดลองครั้งนี้คุ้มค่ามากๆกับงบประมาณแค่170 บาทนะครับผมว่ามันไม่มีอะไรจะคุ้มค่าไปกว่านี้แล้วนะฮะทุกคน มันคุ้มค่ามากๆนะฮะ ต่อไปจะต่อยอดให้เพื่อนๆดูฝากกดติดตามช่องนะครับทุกคนนะ
3 2 1
ตอนนี้เราได้เพิ่มเห็ดลงไปนะฮะเพิ่มเห็ดลงไปกับเนื้อปลาไหนมาดูเห็ดใกล้ๆหน่อยลูกเห็ดสดๆนะฮะเราจะรอให้เห็ดเปื่อยนะฮะตอนนี้เนื้อปลาเริ่มเปื่อยแล้วนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้เราจะปิดแก๊สนะครับปิดแก๊สก็คือโดยการปิดลมนี่ครับพอเราปิดลมแก๊สก็จะดับนะครับผม กับข้าวเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนนะ กับข้าวเสร็จเรียบร้อยครับผม
เพียบเลย
เห็ดเปื่อยพอดีเนื้อปลาเปื่อยเปื่อยมากๆเลยนะฮะเราสามารถทำกับข้าวได้หนึ่งหม้อพอดีนะฮะ ก็คือแก๊สหนึ่งถังนะฮะทุกคนนะแกลบแปรรูปเป็นแก๊สหนึ่งถังนะครับ สามารถทำกับข้าวได้หนึ่งอย่างนะฮะเสร็จพอดีนะครับโดยการต้มยำปลานะครับเสร็จ อร่อย นำแกลบมาแปรรูปเป็นแก๊สได้เราได้ผลดีอะไรบ้างครับหนึ่ง เราไม่ต้องไปหาฟืนตามป่าใช่ไหมครับ เราทำนาอย่างเดียวถ้าคนอาชีพทำนานะครับเราทำนาอย่างเดียว เราซื้อโรงสีมาสีข้าวเองนะครับผมแนะนำเลยซื้อโรงสีมาสีข้าวเอง เราสีข้าวเปลือกออกมาเราก็จะได้แกลบ พอเราได้แกลบมาเราก็มาทำเป็นเชื้อเพลิงอย่างนี้นะครับนี่นะครับเราใช้แก๊สที่เราผลิตเองได้นะครับแล้วก็มันโคตรคุ้มเลยทุกคนกับ การทำเตาแกลบแปรรูปเป็นแก๊สนะฮะกับถังสีนะฮะแค่งบประมาณ170 บาทครับเท่านั้นทุกคน ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe หรือถ้าทาง Facebook ก็ฝากกดติดตามทางเพจด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ